วันวิสาขบูชา วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ช่องปากซอยสาย1 จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันวิสาขบูชา เป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญทางศาสนาเกิดขึ้นคือ วันที่พระพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ซึ่งเกิดขึ้นในวันและเดือนเดียวกันคือ ในวันเพ็ญ ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6 ซึ่งในปี 2566 นี้ ตรงกับวันที่ 3 มิถุนายน นั่นเองค่ะ กิจกรรมวันวิสาขบูชานะคะ จะแบ่งเป็นตอนเช้าทำบุญตักบาตร แล้วก็ฟังพระธรรมเทศนา รักษาศีลชำระจิตใจให้ผ่องใส พอตอนเย็นก็จะมีเวียนเทียนระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยค่ะ และสมัยนี้นะคะ มีเวียนเทียนออนไลน์ด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ